วาเลนไทน์นี้เรามาดูกันว่า ถ้าให้ชาวดูรากรีตเปรียบเทียบความรักของตัวเองกับสินค้าดูรากรีตหนึ่งอย่าง จะเปรียบเป็นอะไรกันบ้าง
อ๋อ ก็ต้องเป็นตัวนี้สิคะ สีทนไฟดูเฟรมการ์ดทนความฮอตของความรักของเราค่ะ
เฟกคูค่ะ
เฟกคูสิคะ
เฟกคูค่ะ เพราะว่าจะได้สะท้อนความร้อนออกจากความรักของเราค่ะ
เพราะชีเสิร์ฟความเย็นได้ฮอตมากเลยค่ะสำหรับพี่
เหมือนกับแดมปัก
ดำปักค่ะ
เอาไว้อุดรอยรั่วซึมของทุกปัญหาของความรัก จะทำให้ความรักยืนยาว
เหมือนกับดูลูคูเจ็ด layer ค่ะ เพราะว่าความรักของพี่นั้นช่วยทั้งการซึมและก็คลายร้อน
แองคอล็อกแล้วกัน
ตัวแองคอล็อกทีสองค่ะ ความรักของเราถ้าได้ลองรักแล้วติดหนึบช้างมาฉุดก็ไม่อยู่ค่ะ
เปรียบเหมือนดูราคิน ดับเบิลยู ห้าสิบ ครับผม ปลอดภัยและไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับ
พอลิมาต้าค่ะ เพราะว่าดูอดทนแข็งแกร่งทนทานที่สุดแล้วค่ะ
เป็นดูราบอน เอส ที ค่ะ น้ำยาประสาน
เหมือนน้ำยาประสานคอนกรีตพอประสานปุ๊บแห้งไวติดหนึบไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ดูราเซลแล้วกันนะครับ ความรักเป็นเรื่องที่ควรจะยืดหยุ่นต่อกันแล้วดูราเซลก็มีค่าการยืดหยุ่นที่ดี
ดูราท็อปค่ะ ตระกูลดูราท็อปนะคะปูนปรับระดับ คนสองคนเนี่ยจะมีความรักกันเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ จะได้รักกันไปนานๆ
ซีท็อปค่ะ ทั้งแน่นแฟ้นแล้วก็แข็งแกร่ง
ฟอซีอาร์ค่ะ
กินไก่ระวังเป็นเกา แต่ถ้ากินเขาระวังจะติดใจ เอาว่าเอาแล้วก็ไป
ไปส่งของมานะเดี๋ยวมา
Happy Valentine ค่ะ